สบายดีคุนวันนี้ก็มาอยู่กับน้องลาด้าก,กินเก่าทุนนี้กับพี่ลนเาหนาทุกคนยิมมากปากเป้คนวันนี้วันนี้มาสิมากันเดียวปากทองทุกคน อาแน้ำตัวแน่ซ no. no, <si ื้อจังไรก่อนนี่โอ๊คโอ๊ีโอ๊ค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 ีอ๊คีโอน้นเอ๊คีโ้โอ๊คีโอ๊คีอ๊คังก๊คีอคอ๊นีโย๊โอ๊คโอเคีโอคโอ๊คีโอโอีอีอออ อันนี้ใครอ่ะใครอ่ะอันนี้มือเด like อั like นนี้ก็เคยออกเก้าคลิปนล้วมาอยู่เป็นค้นใหญ่เลยนะข้าวโพดโรบัดได้นาะแต่กาสาวอิงอี้เสาเลยคนรถหัวเลยเสาเนาะกาเจเจซอนเจเจซอนว่าจิภากันไปบบกซองกับรถหัวสามแค่นี้แต่ว่าหัว หัวอยู่กระไยังหัวอยู่ในโตเมืองนี่เนาะเมื่อท่านได้ออกวิทย์จากปากเซี่แบบรถกะหัวนะเมื่อวานนี่กะหัวแบบแจ๊กสิวาจริงนะน้องตันดิแม่ช่วยจับรถอะไรกะหัวน้องตุ๊กตาแม่เมื่อัานข้าไปบ้านกะรถหัวเทปรถไอศคหัวรถในขั้มแสงกะหัวอีก อาทุกคนตอนนี้เฮากาจีผ้าเคื่อนแบ่งซ้อมรถให้ก่อนเราจะฉีดผากันออกเดินทางเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันว่าเฮาสีพากันเดินทางไปไซกับทีมงานเฮาทุกคนเบึ่งกับสั้นๆันในเรื่องยิ้วเข่าย <c oughs> ิ้วเข่าตอนนี้ทุกคนไปติดกำลังใจทีเดียวด้วยด้วฝากกดกระเช้านั่งในเด้อ ทุกคนตอนนี้ค่ะมาหอดตลาดเมื่อกว่าสองนะคะมาเวตลาดเมื่อกว่าสองวันขึ้นงานค่ะเย็นเย็นน้อยเย็นเลยเอานี่เอาลงมาได้ใส่อีกนี่สบายดีเสื้อยางกันเออเสื้อยางจันเออจะมาได้ใส่เนี่ยเก็บมาเก็บมาล้ำบ่าเก็บซื้อเก็บล้ำค่า การเอ็มนไม่ไปเฮียอยู่ปลาเมซอนมาสันวัดเฮียกับเฮียอยู่อันบาดูร้านเนาะปลาเมซอนไปทุกคนตอนเท้าปลาจีข่ายกันหมดทีเดียวตกรุงตกแตกกันก่อนว่าเช้าเชงไดอ้น้ำหวานน้ำเนี่ยด้วยเอาเป๊ปซี่เนาะเออเอาเป๊ปซี่สองโต๊ะ นกจะได้ทางหนิคือ่ที่ันเดียวย <laughs> ไปตอนนี้กะจีพากันเดินทางเนาะเข้าบูหูวดอกวาสถานทีอยู่ไซฮาากับไปน้ำโมเดพาไปทุกคนไปเจอกันอยู่สถานที่เฮ้าทุกคนอาจีบริทศไทยทางเขาให้เบิ่งเนื้อพ่าวะบออำนวยความสะดวกในกล่องเฮาเนาะเฮ้าเป็นทรายแบบโทรศัพท์ไปอ๋อ <laughs> <laughs> ตลาดเมื่อากซองที่นั่นไปยังไงซิล่างสีออกไปที่พาทุกคนเคี๋ยวมาเบิ่งนันว่าม okay, ouais. ันจะเป็นยังไหเนาะไปเด็กก็ต้อง พินองเ้ยขับรถมมอเดียวอยีกแล้นี่มันอาชีสันเด้อทุกคนเด้วอว่าจะเบิงเอารถแบบอ่ากันสันมันกับบอมีเนาะ่จ็บงานเฮาผู้ธรรมศาสตร์กครที่พี่น้องอันนี้ก็ยังแมบวบามีเงื่อนพ้นอยู่ด้วยนี่ผู้เหษตรชวนตึงปูกนอนผู น่นมาลง,ลงกง้นแดงโอ้ย่าเขาทาเขา่ขี่รถแจ็ีสรดวกสะดวก้ว,กกวอัโอ้ยขี่รถใหญ่อีพี่นเพราว่ารถใหญ่อาจิบ้นไปนอกคันสิครับไปก็บไดมันเป็นค้มเป็นดุมดดเเนาะติกัเป็นมาคีฮินฮินเป็นก่อนก็มี่ tôi thật là khúc đi để lại lịch sử mặt đấy, mưa hà đất hết mày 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 อ่านแ้วเลิกดอันทนันเิกเิกระดือด้เลยอ่านกระไรมาแน่น้ำเดือให้เอาอ่นเิดมาใสน่น้าเดือทุกคนทางดีานรถแหง่แคดีแต่วันนีต่อโฟกัสรถใหีกันเด้เอาแบบม่อใส่มาด้ว่ารถชจ้ข้าค่จำแบบฟูฟูนะฟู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 จ่ฟูนิพากพักไคมังพากับ จะออนเนาะโอ้่มามากแบบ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 แบแบบแีบแบบแสบแบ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 ุแบบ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 ด้วย

ไปดีละมัดีวสอมั่นเดี๋ยวไปที่สองเดี๋ยวนี้มนต้นหอดอีกเยอะอือไปที่สองไปด่าโอเคหน้าหน้าอบ่อยเออสวยสวยหน้าไปเดี๋ยวประสาทหน้าน้ายน้เฮ้ยสมบุกสบุกเนี่ยามากเยอะไปนอนด้วย

เราก็มาถึงสักทีทุกคนโอ้มันเป็นกระตอบดีๆสวยๆน่าเนาะทุกคนมันเจะกลับที่ถัดจอดสายนี่้วาทุกคนดีจ้ ยิ้มไหนไม่ติดสที่สียวเขาไปด้อะไรเพื่ะทุกคนหอดแล้วโอ้ยอ๋อมันหว่นก็มาตอมก่องคุยหอดเป็นทีเดียบเลยทุกคนโอ้ยปวดจนมื่นบวดขาบวดแข้งหน่อยสภาพรอดไหม รอดไหมสภาพสภาพแต่ละทุนได้อยู่บึกเบิกแห้งนีชีลดมาได้เ็บุตรกลเจ้านายท่านนายเก็ดเทบุตรกลคือข้อคับเออให้คาดกุนู้นเออหัดบดโต้ทั้งแขนทั้งกลนทั้งโตไปทุกคนเดี๋ยวเ่าสิพาไปปึงห่องเนาะ ว่าม,มันสีเป็นแังเลยขอลายบอกโอ้ยนี่งามยิ่งด้วยละ่ะงามยู่ทุกคนงามยู่กระตับกระตับชอบสิเป็นตูปแต่สีด้วยเนาะนี่ทุกคนข้ามาเจ้าโอ้เขาสิเห็ดเป็นแบบอ่าฟ้ากระตีนี่ ฉักเลยอันนี้จะเป็นห้องน้ำทุกคนยิน้มห้องน้ำแบบไหลฟิลคับมีนม้ำออกน้ำอุน่นเด้อมีกระจกกระจกคระแม่เป็นได้เฮ้ยไมยีใอ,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  <c oughs> อย่างนี้ว่มาหอนเ้ยมี่อย่างยาวๆปยาวอะไรแบบยาวเลยดอนเดลอเจลายเขาไม่ได้ผัวมานำ้ำ เอว้าวทุกคนสวยมากมันยบ้กาดเนาะมันสิเป็นเคียมหวยมีผู้พามีปลาหม่แต่กับหวยแั้มีน้องข้องบึง อันนี้ก็จะเป็นอาโซน้ลานดังเนาะของของเฮาเหมาะสำหรับมาพักผรแบบครอบครัวหรือว่าเป็นกลุ่มเนาะแบบว่ามาปิกนิกก็ไดเนาะมาปิกเอออันนี้ก็ ก็ปิกนกกนปิกน ah, oh, oh, wow. ิกปิกนิกกับแคมปิ้งมันก็ตกัางเงินที่บอกออามาให้ฮะมาให้ฮะพี่ตาสูงกูนี่ บริจาคเ่องมากเฮ้ยค oh ่าอามานั่งมันมันประโยชน์บวกยวุมาแล้ว้ยว้วไม่ีไมบ่อาได้นี่บ่จปคิดว่าเปนเันเสียตีหนเห็นหน้าท้าหมดได้จะนำให้อยู่กนอันไหนจะซืเป็นหน้องของผั้วาเของอาหารเขาได้หลงอ่เนา เออน้าบ้างเนี่ยอยากเนีเออเออไจัมันั่งไนั่งดีว่าเมาเดยว่ายิดดอในบุีไเอาอไปิไปูนากันตัดเสียกันอย่เห่าสีผากันส้พรกันเจ็กน้อยเนาะเจ็กสีผายางชมบิวทุกคนแดดอนอันย่าว่านี่แล้วบอกเขาสีกินขาววานี้พี่น้อง อ่าฟิวเนาะนี่อูอูนี่ขอเจอ้าเห็นบ่กูได้กะหามหยาดเด้ออูเด้อเออจองกอนนนน่อนแด้อเนาะบ่สิเอาซื้อไปแปะใส่บ่จองแล้วน,นะจากน้องลาสวัสดีทุกคนอันนี้เจ๋ใหญ่เนาะเป็นผู้แบบกำเงินใหญ่ใหญ่ผู้ชายคนไหนรอนมาต่อเจอ้อ โซดสไตล์แบบนัเอาโซเดอร์นี่โซเดอร์โซเดอร์สองคนอาวทายเหนี่ยคิดียอะสุดสองไอ้บักอันนั้นบักรไหนเนี่ยฮะนี่มันเนกาดกะดีเนาะมันโคตรแบบธรรมชาติแบบสุดๆเลยทุกคนแบบ โอ๋มากกออันนี้เขาก็ค huh? oh, oh, ือสีมาดายคาหองเนาะสีเดือยจองโอนไหวมันบ่เฮ้ยโอนไหวเคยเออจองครึ่งนึงจองโอนครึ่งนึงยี่ห้อยยูอยู่บ่อยเถอะยี่ห้อจ่ายเงี้ยย่งอีกครั้งนึ่งฐานยี่ห้อจ่ายเงี้ยมีคนอยู่บ่อเถอะอ้่ะโอ้โอ้บัตรแรกไหนบ่บัตรแรกยังจ่าย สิจ่ายงั้นพ่อนี่อีกเครื่องนึงตำแหน่งจ่ายก็ได้เนาะโอเคโอเคทุกคนแล้ยังสไปอยู่ฮะไปบ่เห็นไปดพี่น้องสิพาอนไปเอฟชมวิวกับคนทํางานสวยๆอย่างเฮาว้าสดเออสดเด้อมานํากันอีกสดบทุกคนพี่น้องเอ้ย เนาะก็มาแบบสด r. เอา้าก็จะมีของหลาแบ้ว่าหลามรวมน้ำ้องหลาว่าลานวาานตัวน้ำทุกคนพาคีโน่ทรมราสา์แบบชุดๆเลยอันตนี้กู้ด้ยอืมอันนี้เขาก็ยื่ต้งกู้เลยนี่เพระมันเป็นหวยดอกไม่มีบอลเองที่ึ้นไปมันอนุ้ยเขาบอกูเออ่เออเฮ้ยตัวน,นี้งามเฮ้<า>ยตนี้ดีมีกอูก็มีสองงันเหมือนได้เฮ้ย เอาจองอันหนึ่งเฮ้ยคือเขนก็จยัดให้เข้าเนี่ยมีบ่บอกแสงก็นางจะมีแสงร้อนไทยกูมุ้งนี่เอามาคืองามมาดิพี่น้องมุ้งนี่ร้อนอือจริงค่ะก็ประเดี๋ยวมาคือสร้างนีศพก็ร้อนโดนพี่น้องเอ้ยร้อนเขินหรือว่าอะไรเขินขนาสีปลูกแบบหมากใหม่ใส่น้ำเนาะดอกใหม่เนาะคือสีงามนะดอกใหม่ที่ว่ามันเป็นดอกกันแบบเปรี้ยวคือสีแบบโอ้ นายกจจิอันนี้ก็คือดิเอ็นคือดิสอดยังก่อเฮ้ยอะไรแบบนี้ผู้เขาดีดับผู้เขาดีดับีดับผู้เขาดีดับอยู่เมื่อกปากสองเนาะมาสิขี่เขามาซอยทิวามีห่านกาแฟทิวาระเบิดะดิมาเป็นบาเป็นบาไม่หญิงเนาะ กว่างแห้งเหรอันนี้เห็นหน่อยๆนี่เขาไปข้างหน้านี่กว่างแห้งเลยทุกคนนี่ามถนอนได้ประมาณเจ็แปดคนคุณได้นะมีสุที่นอนสี่คนบอกสองคนก็มีสำหรับสี่คนก็มีเนาะเขาจะมีแบบเป็นจํานวนเขาก็สีคิีดรายใจเอาจจะจองเขานอกบบว่าบอกจํานวนคนเนาะแปดคนก็ด้ว่าเขาอยเอาสองห้องก็ได้โอบอกเอาห้องเดียวแล้วมันจะ ตีกันเอาเอ้ยทุยยากคนกนขาดตีมากๆากเลยกลมว้อยว้อยมาอะโวคาลดรด้ยนี่เนาะนี่ทุกคนมี่เอาบวคโหด้ยวยไปใช้อีกนนาาอโอ้มันใกล้เลย เอปคาโดเชลายแต่ว่ามันบอสุกมาทุกคนเยลายแต่ว่ามันบอสุกน่าปรสาทโอ้มือวันนี้ไอ้ค้าแสงมาเที่ยวปากซองทุกคนเ่าก็บ,บอกแบบพันธานนะแบบว่าะอ่าเฮ้ยเมื่ออื่นขอไปฝากซองเรือ่องบ่อขึ้นเนาะกับปรเดียวบอกว่าสิมานอนขามขึ้นทุกคนแล้วก็มาตอนเช้าเตงบอกไอ้ค้าแสงว่า วันที่สาวเดอกคอยยังติกลับมาเฮ้เปนวะคือเอาใช้ใช้มาสิไปนมนเดียวแล้ววันั้นเลยบอกนาะว่าเฮาสีมานอนขืนกับโมเนาะโมูก็มีแต่ปุ้หิ่งทุกคนเอ้ยมาแบบผักอนย้อนค่ายกับโมนู่ดนดนเทียก็นแหละได้เจอก,กันกับโมสินะมีโอกาสแต่ก็น้องได้กระสิผาเอื่อยนั่นขื้นแปนห้าเอื่อยอีกเนาะก็คือสาวผีพรกรน,นั่นเนีะยสาวอีกกี้ เพื่อนจีไปห้าเอือยน้องดัดกะอาซาขับรถไปพาไปเนะาะเพราะว่าเพื่อนขับรถบอแข็งไปทุกคนไปเบิง่งนอาสาวๆอยู่ห้องว่าพากันผิดยังอยู่นะออกอะไยอ่ะยอมไอเดียเ่าไรแก่เสื้อ จับโจทย์ได้นะนี่พากันแต่งหน้าแต่งตาทุกคนแต่งหน้าแต่งตาเกลียมแล้วสิออกไปถ่ายหูถ่ายหอยนี่เหมือนแรงคุณเฮ้ยมาได้กินข้าวมาจากบอกในอีกด้วเนาะจะเผาข้าวจอยเนาะอันนี้มาได้กินข้าวนี่น้ำกระนุ่มลงแล้วนี่ ไปกินกเองยอไปเสียล่ะอ่อขอบใจฮะไปเสนำก่อนเส้นลำบ้นนี่ส่งเสียงไปนะมือถโทรอยังกระระอกวันนั้นอ่นเอรวเสียงมากอายุนี่บ่มีลำก๊อกดีดีเลยขอบใจที่มันีมันสิจะได้เอาแบบใส่วีทุกนใส่จุดยังได้ะ ตอนนี้ฮะก็ชิพากันแบบนั่งแต้นมาแต้นตาแล้วก็ชิพากันไปทายหุบเนาะอาจจะเสีนั่งนอนเงียบเล็กน้อยนึงห้องกูมันจะมีแต่เสือทขยางเว้ยมันจะมีตัวเดียวนี่จะเข็ทถันก็เสือตัวอ่ะข้าวถ่านอะไรอ่ะข้าวถานธรรมชาติเลยมันมาธรรมชาติก็ได้เสือทขยางก็เสือสะอ่อนทงเครื่องทงดำเลย ก็เ้กุจินงเกี่ยวอะไรมาได้จ้ะเอากรสิ๋นไปถ่ายรูปมาไลกุจิแจเป็นกำลังใจในเด้อสนับสุ่นลยการเบิ่งนโฆษณานะในสุดปะแตงทุกคนเดี๋ยวมารอติดตามคลิปถ่ายฟิลตอนกลางคืนนอนในคกิบหนาทุกคนอกันคกิบหนาบ๊ายาปบ๊ายหน่อยทุกคนไยบายหน่อย เม่บายบายเอากูมาทับเลยบายบายอ่ะบาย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 เอาบายบายเลยบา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 ยโเดอร